สวัสดี สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 นะครับ ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ ก็อากาศถือว่าหนาวครับ หนาวได้ใจจริง ๆ นะครับ <laughs> หนาวมากๆนะครับ เสี่ยอ้วนใส่เสื้อ 4 ตัวนะครับ ชั้นในแขนสั้น 1 ตัว แขนยาวตัวบาง 1 ตัว แล้วก็เสื้อกันหนาวอีก 2 ตัว รวมเป็น 4 ตัวนะครับ ไม่รู้ว่าอากาศหนาวมากๆ หรืออายุเยอะ <laughs> แล้วรู้สึกว่าหนาวต้องใส่เสื้อเยอะๆโอ้ยหนาวได้ใจจริง ๆ นะครับ ก็ น่าจะหนาวเขาเรียกว่าหนาวใส่หนาวในช่วงปีใหม่นะครับ หนาวในช่วงปีใหม่นะครับ ใครที่กลับมาเยี่ยมบ้าน ใครที่กลับ มาพักผ่อนนะครับ ก็จะได้ใส่เสื้อหนาวๆนั่งผิงไฟนะครับ อยู่กับญาติๆอยู่กับ พ่อแม่นะครับ นั่งคุย <laughs> กับญาติๆอย่างมีความสุขนะครับ ใครทำงานกรุงเทพใครทำงานต่างจังหวัดนะครับ จะกลับมาเยี่ยมญาติ จะกลับมาเยี่ยม พ่อแม่นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ อากาศหนาวนะครับ <laughs> ถ้าหยุดยาวนะครับ ให้กลับก่อนปีใหม่นะครับ ช่วงหนาวๆช่วงปีใหม่ปกติก็จะรถติดนะครับ ก็เป็นห่วงเรื่องการเดินทางนะครับ การเดินทางไกลๆนะครับ ออกจากกรุงเทพมาต่างจังหวัดนะครับ เสี่ยอ้วนก็รู้สึกว่ารถมันติดนะครับ อยากให้เดินทางก่อนช่วงฤดู ปีใหม่นะครับ ถ้าลางานยาวได้ก็ลาเลยช่วงนี้ครับ จะได้อยู่บ้านนานๆนะครับ <laughs> อยู่บ้านนานๆใครจะซื้อรถให้พ่อให้แม่ก็จะได้รีบมาซื้อนะครับ ใครที่จะซื้อรถให้ตัวเองนะครับ ก็จะได้รีบมาอุดหนุนเสี่ยอ้วนนะครับไม่ต้องรอให้ถึงปีใหม่นะครับ ลางานนะครับ <laughs> วันนี้ก็อัปเดตสินค้าเช่นเคยนะครับ มาพร้อมอากาศหนาวๆครับ บรรยากาศ แดดเริ่มออกนะครับ ดูนะครับหมอกเยอะมากเลยนะครับ หมอกเยอะมากเลยนะครับ ก็ บรรยากาศถือว่าหนาวได้ใจนะครับ เสี่ยอ้วนจะบอกคำเดียวว่าหนาวได้ใจนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาอุดหนุนกันนะครับ หลายท่านนะครับ ก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็รับโปรนะครับ ส่วนลดพิเศษนะครับ รับโปรซื้อรถฝากพ่อฝากแม่นะครับ ซื้อรถให้ตัวเอง รับโปรเขาเรียกเสี่ยนะครับโอ้โปรอีกเยอะแยะนะครับ ที่เสี่ยอ้วนตั้งชื่อไว้นะครับ <laughs> FC ก็ให้การตอบรับดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยันมาไม่ว่าจะเป็นคูโบต้า นิวฮอลแลนด์นะครับนิวฮอลแลนด์เสี่ยอ้วนติดจองออนไลน์ด้วยเมื่อวานเนี่ยเป็นตัว TT 3.40 นะครับ เป็น FC ทาง บึงกาฬนะครับทางอำเภอปากคาดบึงกาฬนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับเป็น FC ทาง อุดรธานีครับจองไว้ข้ามปีแน่นอนเลยครับเพราะหลังปีใหม่ถึงจะรับนะครับ <laughs> ก็เหลือนิวฮอลแลนด์อีก 2 คันนะครับ เป็นตัว TC 48R นะครับ เสี่ยอ้วนขายอยู่ 650,000 บาทนะครับ แต่เสี่ยอ้วนก็จะมีส่วนลดให้ช่วงปีใหม่ครับสำหรับนิวฮอลแลนด์2คันนี้นะครับ เอาไปเลย 200,000 เท่าไหร่ดีอะ <laughs> ถึงจะได้ทุน 220,000 บาทนะครับ แล้วก็คันขวามือ 230,000 บาทนะครับ จาก 250,000 นะ ปรับลดราคาให้นะครับ 220,000 230,000นะครับปรับลดราคาให้นะครับ มีด้านหน้ามีผานหลังนะครับ มีด้านหน้ามีผานหลังนะครับ รถก็จะเหมือนกันทุกคันครับ มีดันดินหน้ามีผานหลังครับ จอห์นเดียร์ 6100B ใครชอบรถใหญ่ ใครชอบของใหญ่นะครับ จัดไปนะครับ 650,000 บาทนะครับ เช็ครวมๆให้แล้วนะครับเช็ครวมๆให้แล้ว เครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะครับ ใครชอบของใหญ่จัดไปนะครับเดี๋ยวเสี่ยอ้วนจะรีวิวใส่ผานใส่อะไรให้ทีนึงนะครับเพราะรถใหญ่ๆบางทีลูกค้าจะซื้อต้องใส่ผานใส่อะไรลองดูให้ด้วยนะครับ อยากบอกว่าปกตินะครับยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับยังสวยนะครับใครมองหารถใหญ่ๆไปปลูกอ้อยไปลากรถกระเช้านะครับตัวนี้ ลากได้นะครับทำได้ทุกอย่าง 650,000 บาทนะครับ ใครอยากได้ยันมาตัว YM 51A YM 357A YM 51A นะครับ 400,000 ต้นๆนะครับ ผ่อนได้ ถึง 7 ปีนะครับ มีนะครับ อย่างเช่นคันนี้ก็ 440,000 นะครับผ่อนได้ 7 ปีนะครับเสี่ยอ้วนเก็บงานเปลี่ยนยางหน้าให้ตรวจเช็ครวมๆให้ใส่ห้อยเสียใส่หน้ากากให้สวยงามแน่นอนนะครับหรือไม่ก็เลือกคันอื่นนะครับมีราคา 420,000 ก็มีสำหรับ YM นะ สำหรับใครที่อยากได้ถูกๆใครที่อยากได้ดีๆนะครับก็มาเลือกเอา หรือตัว EF 514นะครับราคา 300,000 ต้นๆก็มี 300,000 กลางๆ 300,000 ปลายๆมีล้อโตมีนะครับล้อโตมี ล้อโตมีนี่หมายความว่ายังไงเนาะ <laughs> ก็ตัวYM 357A ครับตัว L1 นะครับ L1 คือล้อหลังขนาดใหญ่พิเศษนะครับ L1 คือล้อหลังขนาดใหญ่พิเศษนะครับใครที่ต้องการแรงฉุด ที่ดีกว่านะครับ เลือก YM 357ตัว L1 นะครับ ใครที่อยากได้ คูโบต้าอ้าวเดินดูแต่ยันมาเดี๋ยวก็สาวกคูโบต้าเขาจะบ่นเอานะครับ อันนี้ยันมานะครับยังมีให้เลือกเยอะตรงนี้เลยนะทำล้อสีดำก็ทำไม่ให้นะครับล้อดำล้อทองมีนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับกล้องเจออากาศหนาว <laughs> อากาศเกือบจะ10องศานะครับเกือบจะ10องศาถือว่าเย็นมากๆสำหรับเสี่ยอ้วนนะครับใส่เสื้อหลายตัวก็ไม่อุ่นนะครับMU49 อยากจะคุยเรื่อง MU49 ให้ฟังนะครับ MU49 เสี่ยอ้วนมีอยู่3คันนะครับ เสี่ยอ้วนมีราคา 450,000 นะครับ 450,000 นะฟังไม่ผิดนะ <laughs> 450,000 450,000แล้วก็ 590,000นะครับ มี 3 ราคานะครับMU 57เสี่ยอ้วนเหลือ 1 คันนะครับ 590,000 M62 M62 มี 1 คันนะครับ อยู่ที่ 740,000นะครับเสี่ยอ้วนจะพยายามบอกราคาคร่าวๆนะครับเวลาลูกค้ามา อุดหนุนนะครับ ก็ จะได้เผื่อใจเผื่อราคาไว้ <laughs> ขนาดเสี่ยอ้วนบอกราคาประจำลูกค้าก็ จะ ยังไม่ค่อยได้รู้ราคาก็มีนะครับ ก็สอบถามกันเป็นรอบๆไปนะครับ อันไหนอีก <laughs> จอห์นเดียร์นะครับจอห์นเดียร์ 5045D คันนี้ยังสวยอยู่นะ ลูกค้า เสี่ยอ้วนขายอยู่ที่ 390,000 บาทนะครับ 390,000 บาทนะครับ ใครหาตัวไหนอยู่นะครับโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลย 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากซื้ออยากได้คันไหนโทรหาเซลวันได้เลยนะครับมีกลุ่มราคาพิเศษด้วยนะครับสำหรับคูโบต้า50 แรง 50 แรงคูโบต้าถ้าไม่ใช่ตัว SP เสี่ยอ้วนมีถูกสุดอยู่ที่ 390,000นะครับ 390,000 บาท น่าจะจอดอยู่ กำลังเช็คอยู่นะครับคันที่มีอยู่ตรงนี้ก็เป็นรุ่นช้างศึก อันนี้ 440,000แล้วก็คันนี้ 450,000แล้วคันนั้นหลัง 420,000นะครับ ส่วน SP ก็เริ่มต้นที่520,000 บาทนะครับ อากาศหนาวนะครับ <laughs> พูดไปก็ลิ้นพันกันไปนะครับFC ที่กลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะครับ FC ที่อยากซื้อรถให้ตัวเองช่วงปีใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ร้านเปิดรอ FC รอลูกค้าจนถึง วันที่ลูกค้ามาซื้อนะครับ <laughs> เปิดยังไงเปิดจนถึงวันลูกค้ามาซื้อ ก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกวันนะครับลูกค้ามา FC มาก็เจอเสี่ยอ้วนแน่นอนนะครับ ไม่ปิดร้านหนีนะครับ ขายทุกวันนะครับ <laughs> 0947064430 นะครับอ่ะวันนี้ก็อัปเดตคร่าวๆแค่นี้นะครับ อยากบอก FC ว่าอากาศหนาวมากๆนะครับ ใครที่มาซื้อรถนะครับ หาที่กางเต็นท์ไม่ได้นะครับอยากมากางเต็นท์อยากมานอนตากหมอกที่จังหวัดเลยนะครับเสี่ยอ้วนมีลานกางเต็นท์ให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับลานกางเต็นท์นะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ ซื้อรถไถด้วยกางเต็นท์พักผ่อนไปด้วยนะครับ มีแถมเบียร์อีกหนึ่งลังนะครับสำหรับใครที่จะมาซื้อรถแล้วมากางเต็นท์นอนที่ร้านเสี่ยอ้วนนะครับ <laughs> ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ อัปเดตสินค้าประมาณนี้นะครับFC อยากได้ลูกค้าอยากได้ก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลย มีทุกรุ่นทุกขนาดนะครับ36 แรงคูโบต้าก็มี 24แมคโครอะไรเงี้ยมีนะครับ บางทีไม่ได้รีวิวให้เฉยนะครับ มีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างนะครับ บางทีเดินไปไม่ทั่วไม่ถึงนะครับ เป็นคนที่รีวิวแล้วหัวเราะอย่างเดียวครับ รีวิวไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะคันนี้ 450,000นะครับ เป็นรถตีเทิร์นลูกค้านะ ใครอยากได้ก็มาอุดหนุนไปนะครับ MU49 450,000 บาทนะครับ 36 แรง 290,000นะครับ24 แรงสภาพเท่ารถใหม่มีอ่ะแมคโครมีนะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าขอบคุณ FC ที่ดูคลิปนะครับ ใครที่หนาวมากๆ เหมือนเซลอ้วนก็ใส่เสื้อหนาๆนะครับ หรือไม่ก็วางแผน <laughs> หากิ๊กอุ่นๆมาก่อนนะครับ <laughs> แต่ระวังหัวแตกนะครับ สวัสดีครับ